สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าววีครับผมครับ
สวัสดี ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารัก แล้วก็ เรียกรอยยิ้มแล้วก็เป็นกำลังใจ เพราะว่าล่าสุดอะพี่บ่าววีก็ได้เหมือนแบบทำความดีอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าซื้อรถวีลแชร์คันใหม่
ครับครับ ครับ
ให้กับผู้พิการคนหนึ่งอยากให้ช่วยเล่าที่มาที่ไปของเรื่องราวนี้หน่อยค่ะ
ครับผม ครับคือ ผมไปทานอาหารเช้านะครับที่ตรัง
ค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดผมนี่แหละครับแล้วก็พอตอนที่เดินลงไปจาก รถนะครับไปเจอ คนเขาเข็นรถอยู่นะครับรถเข็น
อืม
ผู้พิการจะข้ามถนน
ค่ะ อืม
พอจะข้ามถนนผมก็เข้าไปแล้วพี่จะข้ามยังไงแกก็ดีใจเอ้ยบ่าววีแกจำได้
อ๋อ
พอนี้ผมก็บอกว่า ถามแกว่าโอ้เดี๋ยวผมโบกรถให้ แกก็ถามสารทุกข์สุขดิบผมว่าไปไหนมาอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนั้นผมก็บอกว่าแกก็บอกว่าจะไปทางนู้นผมก็เลยบอกว่าอาจจะผมเข็นให้แล้วผมก็ควักตังค์ให้ไป1,000 บาทว่าพี่ไปทานข้าวนะครับวันนั้นนะแล้วพอผมเข็นไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเสร็จ พอจะกลับ ผมแกก็แกเหมือนแกไม่กล้าบอกเราอะนะ
ค่ะ
แกแบบแกอยากจะได้รถเข็นใหม่อะไรเงี้ยแกก็เรียกผมอีกรอบแกว่า มีอะไรจะบอกหน่อยได้ไหมช่วยได้ไหมอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกเอาพี่มีอะไรบอกมาเลย แกบอกว่าแกอยากได้รถเข็นใหม่แต่แกไม่มีตังค์
อืม
ผมก็เลยบอกว่า อ๋อเหรอพี่จะเอารถเข็นใหม่ใช่ไหมผมก็ดูรถเข็นแกแล้วเออ แกรถก็ชำรุดจริงๆแล้วขาแกขาดทั้งสองข้างอะครับ ผมก็เลยบอกว่า
อ๋อ
พี่มีเบอร์ติดต่อไหมเดี๋ยวผมหามาให้
ค่ะ
เสร็จแล้วโทรศัพท์แกก็ไม่มีแกไม่มีอะไรติดตัวเลย
อ๋อ
เนี่ยผมก็ถามว่าแล้วพี่ทำอาชีพอะไรแกก็บอก อะไรนะขายเกี่ยวกับพวกไอ้ขนมช็อกโกแลตอะไรเงี้ยที่เข็นขายอะไรเนี่ยที่ติดรถไปเวลาเจออะไรเงี้ย แล้วผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันแกบอกว่าแกไปดูที่ร้านไอ้รถเข็นเนี่ย ไว้หลายรอบแล้วแต่แกได้แกผ่านแค่เข็นผ่านแล้วก็ไม่มีตังค์ ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่เข็นไปร้านไหน เจอปุ๊บโทรหาเบอร์ผมเลยผมก็ให้ทิ้งเบอร์ไว้
อืม
สุดท้ายแกเข็นไปแป๊บหนึ่ง แกก็ผมนั่งทานข้าวอยู่ทานอาหารเช้าแกไปแล้วนะแกก็โทรกลับมากับเบอร์ที่ให้ไป
ในวันเดียวกันเหรอคะ
ผมก็ว่าเอ๊ะเบอร์ วันเดียวนั้นเลย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าอยู่ที่ร้านนี้แล้ว ซึ่งเป็นพนักงานที่ร้านที่ขายไอ้เครื่องรถเข็นนะครับไอ้รถเข็นของแกนะรถสามล้อนะรถเข็นนะ
ค่ะ
อ๋อผมก็เลยถามว่าอ๋อแล้วเบอร์จากไหนอะไรใครเอ่ยเขาบอกเขาเป็นพนักงานที่ร้านเพราะว่า คุณลุงให้มาเขามาดูรถแล้วก็บอกว่าให้โทรหาคุณ ผมก็เลยบอกว่าอ๋อผมพอนึกออกแล้วโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับทีนี้ลุงก็มาดูแล้วเหรอครับ ทางร้านบอกว่าลุงคนเนี้ยเข็นรถผ่านหน้าร้านทุกวันแล้วก็ มาดูรถไว้ตลอดเลยคือแต่ไม่มีปัญญาซื้อ
อืม
ไม่มีตังค์นะคนพิการนะ ผมก็เลยบอกว่าน้องโอเคเลย ทีนี้ ราคาเท่าไหร่ครับผมก็ถามเขาที่ร้าน
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกราคา8,000กว่าบาทผมก็เลยบอกว่าผมบ่าววีนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อให้พี่เขาผมอยากช่วยพี่เขา ผมก็เลยบอกว่า
วินาทีนั้น เดี๋ยวขอถามพี่บ่าววีว่าวินาทีที่บอกไปว่าผมเนี่ยเป็นพี่บ่าววีนะเขาตกใจไหมคะ
ครับ ครับ ทางร้านเขาตกใจครับเขาบอกอ๋อ จริงเหรอจริงเหรอคือพนักงานที่ร้านเขาตกใจ แล้วจะซื้อให้คุณลุงเหรออะไรเงี้ยบอกใช่ครับเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวดูจะบอกทางเจ้าของร้านให้
ค่ะ
สุดท้ายทางร้านก็ใจดีนะ8,000กว่าบาท8,600ไงเนี่ย เขาลดมาให้ผมอีก1,000กว่าบาทเหลือ7,500ผมบอกอู้ทางร้านใจดีมากเลย
อืม
ผมก็ตกลงผมบอกจองมาให้ลุงนะครับ แต่นี้ผมก็บอกว่าผมไม่สามารถติดต่อลุงได้เลยเพราะลุงก็ไม่มีโทรศัพท์
อ๋อ
ทางร้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลุงก็จะผ่านทางนี้หนูก็จะบอกเขาไว้ ผมก็เลยบอกทางร้านไปว่าหนูบอกเขาไว้นะวันที่31เดี๋ยวพี่บ่าววีมาซื้อแล้วเอาให้ที่วันที่31เพราะว่าผมผ่านลงมาเนี่ยวันมะรืนเนี่ยครับวันที่31ผมจะผ่านมาตังพอดี ผมก็จะไปแวะแล้วไปจ่ายตังค์สดซื้อตรงนั้นให้ลุงเลย
ค่ะ อ๋อ
เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวหนูจะบอกลุงตอนนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าลุงอยู่ตรงไหนนะตอนเนี้ย
หมายถึงตอนเนี้ยเหรอคะ
แต่หลายๆคนก็บอกว่าลุง ครับเพราะว่าผมไม่มีติดต่ออะไรได้เลยแต่คือหลายๆคนก็บอกว่าลุงก็จะเข็นรถอยู่แถวในเมืองตรัง
อืม
นะครับแถวสามแยกต่างๆอะไรเงี้ยบางทีก็ขายของบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ผมก็เลยโอเคท่านั้นน้องอย่าลืมประสานคุณลุงมาให้พี่นะวันที่31พี่ไป เพราะลุงก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรใช้เลยในการสื่อสารในการติดต่อ
31 นี้เหรอคะ
เอา31นี้ครับวันมะรืนเนี่ยครับผมวันนี้26แล้ว4-5วันเนี่ยครับผม
ก็คือก็จะมี moment ที่พี่ไปมอบรถให้กับคุณลุงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อะ ตอนนี้พี่บ่าววีอยู่ที่ไหนคะกรุงเทพหรืออยู่ตรัง
อ๋อเมื่อวานอยู่วันนี้อยู่ใต้ครับตอนนี้ลงมาใต้ครับวันนี้อยู่ที่ใต้ครับ
อ๋อ ก็แสดงว่า
แต่ก็จะตั้งใจ
อีกไม่กี่วันก็จะได้เห็น moment โอ๊ยพูดผิดตื่นเต้นดีใจ <laughs> ก็จะเห็น
ครับผม
moment นั้นแล้วเนาะมอบรถกันอะไรกัน
ครับ ก็อยากมอบให้แกขอตรงๆเลยผมก็เออเข้าใจครับขาพิการหมดเลยสองข้างเลยแกบอกแกเคยโดนรถล้อชนหรืออะไรเงี้ย ผมก็สงสารแกพอแกขอก็ตบปากรับคำเลยลุงไปหามาไปเช็คมาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจัดการให้และแกก็ไปเช็คตอนนั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แกไปเช็คตอนนั้นเลยผมให้เบอร์ติดต่อไว้ผมก็คิดว่าอีกสักคือแกคงอยากได้มากแล้วเพราะมันชำรุดแล้วอะแต่ผมก็ตอบรับโอเคผมซื้อให้เลย แล้วผมก็เลยคุยกับทางร้านครับผม
ก็คือตัวพี่ก็คิดว่าเอออีกอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนนึงหรืออะไรอย่างนี้ก็คือวันเดียวกันเลย
วันนั้นแกติดต่อมันครับแกติดต่อวันนั้นเลยก็ไม่เป็นไรก็ตั้งใจให้แกอยู่แล้วครับครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็คือคนแถวนั้นในคนในพื้นที่เมืองตรังก็รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาคุณลุงคนนี้เป็นอย่างดี
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่บางคนก็บอกว่าใช่ครับบางคนที่เขาลงในผมไปลงในเพจผมนะครับบางคนก็เห็นว่าเออเห็นคุณลุงก็เข็นอยู่บ่อยเห็นเข็นไปนู้นไปนี่อยู่ ผมก็โอเคครับอะไรที่พอจะช่วยได้อะไรที่ทำได้จาก งบของเราเองเราก็อยากทำครับในเมื่อเขาขอครับผม <laughs> ครับ
ก็เป็นอีกศิลปินหนึ่งเนาะที่แบบว่านอกจากแต่งเพลงเป็นกำลังใจแล้วก็ยังแบบมีทุนทรัพย์มอบให้กับเพื่อนร่วมโลกอีกด้วย
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ ผมก็อาจจะทำได้ไม่หมดนะครับแต่อะไรที่มันจุนเจือได้และคิดว่าไม่เดือดร้อนกับเรา ผมก็โอเคครับผมนะครับช่วยได้
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจในความรู้สึกนะครับเข้าใจเขาบางที แอบยืนแบบแอบยืนหลังจากพอเขาเข็นรถไป ดูตามหลังเขาสงสารเขาอ่ะเพราะว่าเขาเข็นไป เรื่อยๆบนถนนนะ
ค่ะ
ก็แอบสงสารว่าเอ้ย เราก็อันไหนไหนก็อะไรที่แบบเขาลำบากกว่าเราก็แย่กว่าเราอะไรเงี้ยครับคือเราให้คนที่เราพอมีก็โอเคครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าติดตามพี่บ่าววีจริงๆเนี่ยก็จะทราบว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่จะชอบช่วยเหลือคนที่แบบพิการ
ครับ ครับ
หรือว่าแบบไม่ครบอาจจะมีแบบเพราะว่าติดตามข่าวเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอน
ใช่ครับ ครับครับ
พี่บ่าววีช่วยเคสไหนมาบ้างแล้วคะเป็นการอุดหนุนสินค้าบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ
นี่ โอ้โอ้นี่เยอะเลยครับแบบนี้ผมทำเยอะนะพูดตรงครับแต่ว่าบางที คือทำแล้วมีความสุขอะครับทำแล้วไม่เดือดร้อนทำแล้วสบายใจบางทีผมทำเกือบทุกที่อะครับผมไปไหนผมบางทีผมทำไปหมดทำไปทั่วเลยครับเจอคนเดินผ่านเอ๊ะสงสารเขาก็จอดเอาตังค์ให้ บางทีเราก็ไม่ได้ลงเพจลงเฟซลงอะไรอยากให้ก็ให้ไปเลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้เราเห็นว่าเอ๊ะ มันรู้สึกว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้สู้ด้วยไง แล้วก็ให้แกได้สู้ด้วยผมก็บอกว่าพี่สู้ๆนะผมก็ช่วยได้นะพี่ขอผมก็ช่วยได้
ค่ะ
ก็เงินมันก็เกือบหมื่นนะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะพูดตรงแต่ว่าอะไรที่เราคิดว่าเราสบายใจเราทำแล้วสบายใจก็เลยอยากทำตอนนี้พอผมลงเพจไปมีคน
ใช่ค่ะ
มาโอนตังมาให้ผมอยากช่วยกับผมด้วยอะครับตอนเนี้ย
อ๋อ
ผมเลยบอกไม่เอาไม่เอาผมควักเงินเองเกรงใจแต่ก็มีน้องอยู่คนโอนมาแล้ว1,000ผมไม่เอาผมบอกผมไม่เอาเขาก็โอน เริ่มบอกว่าเอาตามสะดวกน้องตามสะดวกแล้วก็บอกเขา
โอ้ โอ้ยน่ารักจังเลย
น้อง
ก็คือ
น้องก็อยู่โรงน้องก็เป็นน้องที่นับถือเราไงครับเขาเห็นแล้วหลายคนแฟนคลับทักมาหลายคนเลย
โอ้
อยากจะร่วมด้วยล่ะร่วมด้วยผมบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่านี้ผมดูแลเองเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหญ่ๆกว่านี้มาช่วยกันอะไรเงี้ยผมบอกไปอย่างเงี้ยครับ
เกิดผุดไอเดียบ้างไหมว่าเออหรือเราจะทำบุญช่วยเคสอื่นๆดีเพราะพี่บ่าววีมาทางนี้เหมือนกันนะสายบุญ
ใช่ครับเพราะว่าผมเคยทำโครงการสัญญาว่ารักน้องที่ผมได้เงินมาอะไรมาผมไปแจกไปทั่วครับ
ช่วยเหลือ ค่ะ
แต่ผมก็มีครับมีอยู่ในคอนเซ็ปต์ตลอดคือผมทำอะไรบางทีผมไม่ได้ลงสื่อแล้วก็ผมทำด้วยใจบริสุทธิ์ไปบางทีให้ก็โดยไม่ได้คิดอะไร แต่อันเนี้ยคือแบบมันทำแล้ว มันเห็นภาพเลยวันนั้นมันเห็นภาพเลยอยากเอามาลงให้กันเลยคือเรื่องผมติดต่อพี่ก็ไม่ได้อย่างน้อย มันมีหลักฐานอยู่ในเพจของผมว่า
อ๋อ
ถ้าใครเจอพี่เขาบอกด้วยว่าผมซื้อรถเข็นมาให้แล้วอะไรให้แล้วกับทางร้านตรงนั้นแล้วผมคุยกับทางร้านเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เอาเป็นว่า
ก็มีครับมีเรื่อยๆครับ มีเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็ทำไปเรื่อยๆทำแล้วสบายใจอาจจะไม่ได้มีเป็นโครงการจะไม่ทำแล้วสบายใจมีความสุขทำไปครับผม
ค่ะ ค่ะก็เป็นว่ารอติดตาม moment นั้นเนาะ ในการมอบ
ครับเดี๋ยวผมได้แต่วันที่31ผมไปมอบให้พี่เขาครับ